แท้นั่นต่อเลยไปหน้าพาแท้นั่นต่อเอามานอนนี่มาลงไว้ก่อนดูสีหน้านวลแคนสอนไว้โกดเท่านั้นนะ ขอบคุณทางเครื่องด้านหน้าเวทีค่ะมาอีหลายหยับมาป้าด ลูกสาวข่อยตีนี่
ลูกสาวเจ้า
เขาคือสูงก็ข่อยล่ะที่นี่
มันได้พอตัวนั้น
ป้าดสูงเจิบเดิบ
เอาไงลูก
โอ้สูงได้พอ อารมณ์นี่ให้อีหลาเฮาเบิ่งกระดูลูก
สวัสดีนะลูกสวัสดีแม่
สวัสดีค่ะน้องวิววราพรเสียงทองค่ะ ลูกหลานเช่าบลาบือค่ะอีหลาลูกศิษย์พ่อคู่ไพบูลย์เสียงทองค่ะลูกสาวเหล่าพ่อหมอแค้นสุภัทรเอวสารพัดเดาค่ะ วันนี้อีหลากสิมาลองเพลงแม่ห้างน้อยให้อีพ่ออีแม่นาหานเขา
ตามคำขอแล้วล่ะเนาะ
ค่ะ
เฮ้ย
เชะเชะ ลืมจังเลยที่เราเลยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่าก็วนหมดในจริงเนาะก็เราเป็นแม่ห้างน้อยบอปอต่อยซอยคอยก็อ่างก็เลยอกหักที่น้องบอกกะไว้ใจโอ้ยในตัวเองแม่ห้างอย่างเขาโอจึงได้แต่ปงสงสารตัวเองที่มาจะเจ๊จะเจยันแต่บ่จริงบ่จริงยันแต่ว่าน้องบ่เฮงยันถูกบ่เมงเพราะเป็นแม่ห้างยันพี่บ่จริงบ่จังบ่เน้นบ่ปังคือคำรำพันแม่ห้างจังคอยเอจึงได้แต่งอนรายวัน โอนอาที่ไอมาตาตันแม่น้ำมันนากี่เปอร์เซ็นต์น้องแม่หังนั้นบ่ได้เป็นของเหนียวแม่นไอายกะเซียวกะตาน้อยที่ไอมาจ้าจอยไหลทำไว้สิงตายานไอต้มแม่หังให้โต๊ะทางว่างาคามลากคำบึกระวันนางเคยพอเคยผ่าน ขัดจิตใจต้องการจริงใจที่นี่เนาะ บอกสิน้อยอย่าอมพนำอย่าทำตรงนั้นเปิดเผยกันเลยในเนื้อชนิดแก่เสื้อเว้ากันคันขัดประสบประกันน้องก็สิสอนทุกตอนทุกตาสิบอกขั้นตอนวิธีกรนอนดอกว่าอยากลองอย่าลุ้นอย่ารอบอกขอไม่เป็นคู่ซะก็ขอกำน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวเขาปฏิว่าหังว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวก็ตากันมาไม่พอคนมาเล่นบักโซนเคียงกัน โอ้นาอันแม่ฮะว่างนั้นละพานโลมาโดนเด้อคนที่เป็นโสดมาไล่ปีความเปรี้ยวเธอเดียวเมมางนางเดินมามาพอแฟนหมอลำมาดูหน่อยขั้นได้ออกได้ออกได้ออกออกออกขั้นได้ออกได้ออกได้ออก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  เฮ้ย อาคันได้ออกจากตั้งเป็นซุปเปอร์หากะบอกแค่เลยสันเดียวให้มาเอาแนวกับแม่ห้างเถิดนะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวทีด้วยนะคะ เชะเชะ อยากลองอย่าลุ้นอย่าลองฝากขอไปเป็นคู่ซะก็ขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวกับปฏิว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวกล้าตากันมาแม่พ่อคนมาเล่นบักโซนเคียงกัน โอ้นาอันแม่ห่างว่างนั้นละพานลูมาโดนเด้อคนนี้เป็นโสดมาได้เปียความเปรียวเรือเดียวเมมากนางเดินทางมาพอแฟนมาลำนั้นรูปหล่อขั้นได้ออกได้ออกได้ออกออกออกกันได้ออกได้ออกได้ออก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  ขั้นได้ออจากตังเป็นซุปเปอร์ห่างกับบ่แค่เลยสันเหลียวให้มาเอาแนวกับแม่ห่าง คือหนา ชะชะ แอวลั่นปัดแอวลั่นปัด ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังยากเด้งเสร็จแอวเด้ง แล้วเรา บอกเข้าใจเพื่อกะจากมาแอวคอยเป็นยัง หรือว่าเป็นน้ำมาเส้นจัง ย้อนควายตามแต่เปียก่อนเอวมา เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง อาดังปัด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  เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง อาดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอเมียบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเราเพื่อมันเศร้า ขอบคุณค่ะเดาตามเสียง เชี่ยเชี่ย ได้ยินเสียงดังเติมเติมเอวกะคึงอยากบรรเลงอาการเป็นจังยาเต็งเสร็จเอวเข่ง แล้ว บอกเข้าใจคือกันจากว่าเอวโอ้ยเป็นยัง หรือว่าเป็นนำเส้นใจ ย้อนไว้ตามแต่ปีก่อน เอวลันปัดลันปัดลันปัดเด็เอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง อาดังปัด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  เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง อาดังปัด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  อยากไป หาหมอ มีบ่น้องอย่าแก้เส้นเดา เพราะอาการจะทุเราเพราะมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง ได้ยินเสียงเพลงเจ้าว่าโดนใจ ต้องเดาใส่ จนเอวลั่นปัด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 
เอาอีหล่ะรับรางวัล
ขอบคุณค่ะ
เฝ้าน้ำลูกสาวหลายส่วนหนึ่งจะว่าเฮียล้นใส่ <laughs> ขอเสียงปรบมือให้น้องวราพรนะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่เอาสิบ่ได้คู่กับไอ้สุดเขตจะบอกให้โอ้ยชนะการ เอา
ขอบคุณค่ะ
ชนะการหน่อยดาวมาจากไหนก่อนลูก สวัสดีครับพ่อเฒ่ามาแล้วพ่อโต <laughs> ใช่แล้วพ่อดองสมหมายพ่อดองสวัสดี เดี๋ยวสักครู่เจอกันใหม่นะครับฟังลำเคียนจะก่อนขอบคุณท่านนายกออดนะครับไพฑูรย์ผิวผางเด้อว่างัน ให้น้องมา บอกเป็นรายการพิเศษนะครับไปตกลงรายละเอียดกันกับท่านนายก เปื่อยน้อยนะครับท่านไพฑูรย์ผิวผางนะครับงานด่วนเนาะนะครับบ้านหินเปื่อยน้อย7 มกรานี้เจอกันดีนะครับเด้อบอกไก่บอกไก่ก่อนสิฮอด13 มกราบ้านหินแหล่กับไปอวยไปเจ้าซ่อมแอวซะก่อนอยู่บ้านบางหินเอาขอบคุณท่านนายกแล้วก็ไอ้พอท้องใบเด้ออย่าเฝ้าเมื่ออย่าเฝ้าเมื่อ หางเครื่องจะได้มางามกว่าเก่าแต่ปีนี้ท่านมา สวัสดีแม่แม่เหลิมติ แม่นอยู่บ่ บ่ท่านเศร้ายานโควิดอยู่ติคือฮีดีติ ป้าดีแม่เจ้าภาพเก่าเห็นตาตายก็จื้อได้ สวดสวดให้แม่เหลิมข่อยเนี่ย รักษาเจ้าของดีสมพ่อเราอยู่ดีไม่แห้ง ย่ามนอนถอดในเด้อแม่นั่นแม่เอ้ย โอ้ยดีใจหลายมาหาลูกไส้ ผู้ดีก็เก่าแต่ลูกไปนะ <laughs> ขอบคุณครับ เบ้าดีใจดี ลงเวทีนี่จักบักพริกจักข้าวโพดนี่เธอเบิ้งแบงก์ก็จะไปยามเล่ามืออื่น เอาล่ะก็ลำย้ำพอนี่ล่ะเขามาให้บุญอ้อยบอกซื้อโดยตรง น้ำสกุลผิวไทยสง น้ำสายอาเสียงทองเกิดจุบันใดก็แม่เกิดจุบันดงเข่งเป็นนักเลงลำเจ้าคนสาคนลืมบ่ระบือสละคำไปกระทำหาแนวแม่เสื้อแถวแนวไผมาลำใดลำดีพ่อบุญชื่นบุญศรีเป็นผู้ศิษย์สอนมาทั้งจังหวะเดินก่อนงอดกันฟ้อนกันเล่น ย้ำลำ ร้องเอ็ม โอละนอ นอนวล เอ้ย ให้เวลาอีแม่ไปเข้าห้องน้ำห้องทาจักเข้าจังคอยเจ้าคอยฟ้อนกันต่อเนาะ สาวๆก็ให้เวลาชาร์จแบตจักพูละแก้วซะก่อน เอาล่ะกำลังเนี่ยแม่นี่แหละเขาว่าไฟบุญหน่อยบ่อใหญ่ดงเข่งไฟบุญไอ้บ่อใหญ่ดงเข่งผมหมูคนละนิยมละพอผมลำเข่งปั๊มผมเนี่ยลำเล่งปันหาต้นฝ่ายแต่งก่อนขึ้นในขายรับเป็นลอยร้อย ลอยละตลอดทั้งเด็กน้อยกอดกลางกอดเจ้าผู้สาวให้เซลเซลอยากได้เป็นคู่จำเอาไว้เด้อหมูเนี่ยละพร้อมบ่ลำใส่พินใส่ซอฮีหุยฮีหุยลำใส่ปีแล้วก็ลำใส่คุยแห่งกักดีไรลำดอกแม่แบบสั่งดึงไว้โคคู่โคขาดลำก่อนถูกแล้วก็ลำก่อนยาก่อนแห่งก่อนมีละผู้สาวฝากซีหอขอเอาส่งลำจังสีแล้วก็บอกมีชมบทผาดบาดเดินผู้ใส่ฟังแล้วก็เพิ่นก่อนแข็งอีกแง่ลำเดิมแม่มีก็เราแปลกแปลกส่วนดื่มส่วนดมก็จะคอยละได้ย่อมก่อนผมใส่ได้ไปบุญไอ้บ่ชัดแง่รับไปละก็สอนเมาเพิ่นข่มมเพิ่นก่อนแต่งเองแล้วว่ายากกว่าตาเมื่อกันดาดไม่ต้องสงสัยสีมักซาสีมักไปเช่นเลยรีบอกมักก็ละถิ่มศอกเริ่มตีวัดผมว่าแต่ตกลงสอบยังบ่มาหรือเด้อน้องสีมักก่อนพระเทสังขันโยมักก่อนพระเทสังกโยก่อนเด้อน้องหลวงพ่อสาวเข้าสู่เรื่องหมอเรื่องดาดเรื่องสาวสาวนอนยากจากแต่หัวจานละตมจำนานฝีมือต้องกันหรือเด้อเมียสิมักก่อนหันเจกซอยก๋วยเตี๋ยวมักก่อนหันเจกซอยก๋วยเตี๋ยวก่อนเด้อน้องหลวงพ่อสาวของเคี้ยว ของเขี้ยวฮือสินใส่พออาจจะบอกมาถอกก่อนได้มันดีก่อนได้มันดีไปบนไอต้องมีก่อนลำสุยา เอาเรื่องพอพ่อเพื่อนคนผลผีขินคู่ไว้บ่สนะสีไว้ลบหน้าลบหลังถึงจะได้อยากดังอยากดีลื่นโมถึงผู้ไปผู้อยู่ผู้ทางผู้นอนผู้หาผู้คอนแบกกำดึงเขถึงผู้ไก่ผู้เบียย่อยง่ายไล่ตาถึงผู้ลี่ผู้หาสอนมาทำไรถึงจับเรียกข้าไทยผลที่ดีโบยว่าซื้อกอบซื้อโกยหล่อของคนอื่นถึงผู้รับผู้ตื่นผู้เกิดผู้ตายนี่จังแม่นยากลายยงเขพันพวนสมมักมวนกินเหล้าเมายากินแล้วฮีแล้วข้าปานบุญเดือสีมาคิดเบิ่งทินทีเกิดมาโคกขันอยู่นำกันย่องย่อตอนหน้านี่จากกันแล้วเบิ่งหน้าพ่อเพื่อนท่านขวัญหรือบ่เป็นแล้วก็บ่นอะไรจากทางคนเงานี่มันทางหัวคิดผิดกันคนเงานี่สำคัญที่กะละแม่นอ้อพวกทางนอกบ่ต่อตีพวกในเมืองว่าเป็นคนมักเถียงต่อแหลขี้ซอพวกในเมืองบ่ต่อตีพวกชาวนามันละสิไดิชิมมันยังเทบ้านนอกเฮ็ดจนทองงองออกบนลำบนรวยยืนตากแดดน้ำข้อยหน้าดำปีพียาตีน้องยาตีพี่มันพ่อผ่านกันผู้ใหญ่บ้านกำนันตีซุ่มลูกแหล่งยามหมอบอกเขาแต่งมันบ่ทำต่ำปัดลูกบ้านไปถามว่ากำนันบ่อยู่กำนันพาพวกงูแล้วไปขางัวขายแหล่งจังสี่ละกตีบ้านายบ่ได้หมอลำนะบอกทำงานสั่นทำตีพวกสั่นสูงป่าจังสี่ละกตีว่าลุงทำงานสื่อสารลุงกันตีว่าป้าขี่เหม็นเห็นยังบ่สมัยสารการดีตายแต่จมดำหน้าลมตีว่าปวดขาค่อยกินก้าหัวหน้าดินเหลวขันแลนดำหน้าแขนมาเจ็บปวดมือมีของถือมาปวดแขนปวดสวาสิหาบอนดอกขันหิวขันพ้อยขนาดผลไหลตีว่าปวดมาพอแมนดาตีหายตีขึ้นตีพาลูกหนามึนบอกยากสอนยากสมพ่อปากอาจจะปากสูยามาตัวละจะก่อนปาดหัวบักพีนาสมทางป่าเห็ดให้หน้าสวน